ถ้านำเข้าสินค้าจากเกาหลีเนี่ยต้อง
อืม
อืม
จดทะเบียนบริษัทหรือเปล่า
การนำเข้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทต้องบอกก่อน
อืม ใช่
การที่เราจะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมันไม่ได้มีข้อกำหนดว่าคุณต้องเป็นบริษัท
อืม อืม
อืม
บุคคลสามารถนำเข้าได้เนาะ
ใช่
ประเด็นสำคัญมันมาอยู่ตรงที่ว่าคุณนำเข้าแบบไหนอ่ะการนำเข้าหลักๆที่พี่เห็นมันก็จะมีสองแบบแล้วกันอ่ะสามแบบสามแบบแบบแรกถูกต้องตามกฎหมายเลยคือไปเสียภาษีศุลกากรตามพิกัดภาษีเลยนะ
อืม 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 อืมอืม
แยกเป็นแบบรายการรายการเลย
อืมอืม
แบบที่สองเทาๆหน่อยเหมาอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมาภาษีแบบแบบอ่าไอไอที่เป็นตู้ตู้อ่ะตู้คอนเทนเนอร์อ่ะไอแบบเนี้ยมันจะยังไม่ถูกต้องเพราะคุณจะไม่ได้ใบจากศุลกากร
อืม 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 อ่า ถูก
แบบที่สามนำเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติอันนี้ดำเลย
ยังไงอะลอยมาเลยเหรอ
เหมือนที่เข้ามาทางเอ่อทางชายแดนอย่างเงี้ยนึกออกไหมไม่ผ่านอะไรเลยคือไอ
อ๋อนึกว่าปล่อยโยนลงทะเลลอยมาเลยตามมีตามเกิด
ไอแบบสองเนี่ย มันยังผ่านแบบว่าศุลกากรบ้างมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันมีเอกสารบางอย่างแต่ไอแบบสามเนี่ยไม่มีเอกสารเลยเลย
<laughs> เออ เออ อืม อืม
เนาะ
อืม
ประเด็นคือแบบที่หนึ่งอ่ะมันจะมีหลักฐานถูกต้อง
อืม อืม
เวลามาใช้ค่าใช้จ่ายจะเป็นบุคคลเป็นบริษัทมันเคลียร์
มันเคลียร์ค่ะอืม
แบบที่สองแบบที่สามมันไม่มีเอกสารเอกสารมันไม่ถูกต้อง
อืม